อ้าวเห็ดออกอีกแล้วครับพี่น้องครับเก็บเห็ดแล้วครับวันนี้ครับ อ่า นี่ครับ โอ้โหโน่นครับอูจู อูจูอูจูอูจูอยู่อ้าวนี่ก็มีครับฝั่งนี้ครับอ้าวอันนี้กำลังจะตุมๆขึ้นมาเหยียบแล้วนี่ครับอ่าฝั่งนี้ขึ้นเลยครับ โอ้ อ้าวฝั่งนี้ก็มีอีกโอ้ครับ เห็ดโคนขึ้นอีกละลอกแล้วครับพี่น้องครับ ก็ ของเราใบสักเยอะครับอินทรีย์วัตถุเยอะใบสักใบไผ่เยอะกว่ามันจะกว่าจะเห็น <laughs> มันต้องโผล่มันต้องโผล่ใบไม้ขึ้นมาแล้วเราจึงเห็นส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นนะครับมันก็จะเน่าใต้ใบไม้นั่นแหละครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณหนูไล่เก็บไปก่อนนะครับ อ่านี่ครับเห็ดโคนครับออกแล้วครับพี่น้องครับ
ขวดน้อย
อ่าลองลองเก็บดูเด้อครับอ่าบ้าน อ่าสวนใครนะครับเรามันขึ้นเองธรรมชาตินะครับของเราจะขึ้นเองธรรมชาติไม่มีชงไม่มีเชื้ออะไรทั้งนั้นนะครับ ก็เรามีอินทรีย์วัตถุเยอะครับ สำคัญคือมันมีปลวกเยอะนี่แหละ ไอ้ปลวกเนี่ยมันข้อดีของปลวกก็คือโอเคละได้กินเห็ดข้อเสียก็คือเหยียบเหยียบตรงตีนนะเออน้อยเออนี่นี่ ข้อเสียคือ มันไปกินต้นไม้ครับไปกัดใบไม้ไปกัดโอ้ยต้นไม้เสียเพราะปลวกนี้เยอะนะครับโดยเฉพาะที่ชำใหม่ๆนี่ครับ อ่ะไม่เป็นไรครับว่ากันไปนะครับอย่างน้อยเราก็ได้กินเห็ดอ่านี่ครับอ่า อ่าคุณหนูเก็บไปนะครับ
เน่าเลย
นี่เพิ่งเพิ่งเห็นนะครับหลอดนี้เพิ่งเห็นแต่ยังไม่ได้เดินทั่วสวนเลย เพิ่งมาเช็คดูต้นไม้อ้าวเพิ่งเห็นนะครับ อืมครับ ก็จะมีเอ่อ พวก หอยมากินก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งหอยก็จะมากินก่อนนะครับนี่เพิ่งเริ่มเก็บครับ เดี๋ยวเราจะเลาะดู ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับของการ เกษตรปลอดสารพิษนะครับเมื่อไหร่ที่ปลอดสารพิษก็ได้ กิน เห็ดธรรมชาติแบบนี้แหละครับ สดๆครับนี่ หาดูด้วยครับสวนอื่นก็ตอนนี้คือเห็ดมันออกมันก็ออกทั่วประเทศจริงๆนะครับ ออกทั่วประเทศแน่นอนจริงๆ
มันขึ้นไหม
อ่าไหนเน่าก็ปล่อยให้มันขึ้นใหม่ อ่าเลือกเอาแต่อันไม่เน่านะครับ อ่าก็ลองดูนะครับแต่ละสวนครับเดี๋ยวเราจะเลาะดูจุดอื่นๆที่อื่นๆก่อนคิดว่าขึ้นทั่วสวนแน่นอนเพราะทุกครั้งที่มันขึ้นก็จะขึ้นทั่วสวนอ่ะ เรามีเมนูเห็ดแล้วครับ อ่าทั่วสวนจริงๆครับเดินมาจุดนี้ก็เห็นครับ นี่จุดนี้ก็กำลังขึ้นครับวันนี้เก้ากันยาสองห้าหกสี่ครับ เก้ากันยาสองห้าหกสี่ครับนี่ใต้ป่ามะขามป้อมนะครับนี่ข้างบนก็ต้นมะขามป้อมครับใครเคยมาอบรมนะครับตรงที่อาจจะปลูกหรือจะฝังจะฝังหรือจะปลูกนั่นแหละครับตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับ มะขามป้อมหล่นเยอะมากเลยโอ้โหฝนตกมะขามป้อมหล่นกำลังจะโตเลยครับมะขามป้อมเนี่ยครับ หล่นเกลื่อนกาดเลย อ่ะรอบนี้ได้หนึ่งกะละมังน้อยครับ เดี๋ยวหาเลาะๆสวนไปก่อนนะครับตอนนี้กำลังแพ็คของยังไม่เสร็จเลยนะครับ อ่ะลองหาดูนะครับ ออกละเห็ดโคน